นี่เรากำลังจะเตรียมกันนะครับ
เออ ใช่เลย วันนี้จะเป็นวันเกิดน้องแจนนะครับ คนคนนี้เราต้องทำเป็นแบบกรณีพิเศษ ทำดีๆโลกมันไม่จดจำ แต่ถ้าทำแบบระยำระยำโลกมันจดจำดี
โอ้อันนั้นของพี่ปีใหม่น่ากินมาก
พี่ใหม่น่ากินมาก
โอ้อยากกินนะ
อร่อยมากเลย
อยากกิน
เขาสั่งไงให้น้องว่าบ้านนี้สั่งให้ของเค้กเธอละแมวมาเทียนใส่เร็วๆ แต่เราจะทำให้โลกมันจดจำนะครับ เธอจะเอาเค้กไหน
โอ
เออเอามา
้ พี่พิมพ์ก็มีนะทุกคน
ฟิล์มมันดูเค้กฟิล์มมันเอาเค้กที่ไปให้แจน
ได้
เออไปเร็วๆ กล้วยมาเนี่ย กล้วยมาเนี่ย
เอาไส้หนีปะพี่พิมพ์ พี่พิมพ์ เอาไป
เราต้องแต่งเค้กให้โลกมันจดจำนะครับอย่างแจนเราต้องทำให้โลกมันจดจำนะครับ
เอาบอสสั่งให้พี่พิมพ์หน่อยครับ เค้กในตำนานพี่น้อง
เราต้องสร้างตำนานให้น้องนะครับ ทุกอย่างถ้าไม่มีตำนานมันจะดูไม่งามนะครับ
โอ้ย
นี่ครับสร้างตำนาน
ยังไงเล่ากับยางมาดอก
เฮ็ดหยังอีกล่ะเนี่ยสั่งได้ตำนานอีกแล้ว
พี่แจนครับ พี่แจน วันเกิดพี่แจนครับวันนี้
สร้างตำนาน สร้างตำนานให้กับ นี่ พร้อมยังไปแจ็คมาหน่อย
พี่น้องครับตอนนี้เค้กเราก็เสร็จแล้วนะครับ
ขออนุญาตต่อไปกับห้างเท้านะ
เค้กเราเสร็จแล้วนะครับพี่น้องนี่มีกล้วยด้วย เราแบบว่าไม่เคยมีแบบว่า ดีๆเลยนะ ล่าสุดเราใส่แตงด้วย
ดูดิ ล่าสุดพ่อบอกให้แต่แตง
พ่อบอกว่าให้เอาบักโม่ไปนั่มเอาเด้อ
คุณพ่อ
ล่าสุดต่อไฟหนักเนี่ย เฮ้ยปิดพัดลมกันนะ ขออันหนึ่งได้ไหม ได้เดียวไปอันหนึ่งเอาไปหนึ่ง ไม่พี่จะเอานี่ก่อน
อ๋อเล็กเทียนเล็กลองมาให้แล้วเนี่ย
ไปอยู่ข้างหน้าโอ้บอกว่าถ่ายยาวๆเลย เดี๋ยวค่อยไปตัด
เสร็จแล้วนะครับทุกคน เราก็จะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่แจนกัน
เอ๊ะ ต้องทำให้โลกจดจำ
นี่คือเค้กการุณีคนรัก เค้กคนอื่น เค้กเรา แต่เขาแป๊บนึง
มาทำรีวิวกันทำผมไง
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
<laughs>
Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday.
อันนั้นคือเค้กผลไม้รวมกับผักรวม
เข้ามา ลูกเค้ก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้พ่อเค้ก
อันนี้เค้กอะไรคะ ไม่มีอะไรจะบอก
พ่อเค้ก นี่แม่เค้ก
แม่เค้ก
นี่ลูกเค้ก
อันนี้คือเค้ก reuse เพราะว่าวันนี้เราได้เค้กวันเกิดตัวเองมาแล้ว และเราอ่ะไม่รู้ว่าพวกเขามีเราก็เลย ตัดมาให้
เออ
1/8 เดี๋ยวอันนี้เหมือนผู้สังฆ
ให้เกียรติพ่อเค้กด้วย
เดี๋ยวแม่ว่าจะใจอายโอ้ขอบคุณมาก
อันนี้พ่อเค้กนะตอนแรกจะเอาลูกแต่พ่อเปียบอกว่าเอาแตงโมใส่ไปด้วยลูกก็เลยเอาใส่ไม่ได้
โอ้ย
ก็ได้แค่นี้
ปีใหม่ด้วยนะ
เค้กผลไม้กับผักรวม
น้องฟิล์มด้วยนะคะพี่ฟิล์มด้วยนะ Happy New Year
โอ้ย
Happy birthday
เด็ก
เอาน้ำมันเป่าใหม่เลยนะคะขอบคุณมากมากค่ะยินดีที่ได้รู้จักยินดีที่ได้ร่วมงานกันยินดีที่ได้มาอยู่ด้วยกันนะคะ
Happy New Year เป็นใจยาวๆ
Happy New Year นะ
นี่เทียนน้อย
ลูกเทียน ยินดีที่ได้ร่วมงานยินดีได้รู้จักนะคะ
เดี๋ยวเค้กก่อนสิ นี่
เอาไม่กินเค้กหน่อยเหรอ
ไอ้นอนแม่เจ้าก็
พี่แอน
โอ้ยนอนกับแกตายเค้กให้เนาะ
แม่มีที่เลยลูก ทำดีๆไม่มีคนจดจำไงต้องทำระยำแล้วคนจดจำดี
อันนี้อร่อยนะ
กินก่อน กินก่อน กินกล้วยก่อน กินกินกล้วยก่อน
กล้วยเป็นคนเหรอ
เออ ยอมสุด
กินเชอรี่ อันนี้กินเชอรี่
นี่เค้กให้น้องแจนนะครับ
ใช่ เราสั่ง
เออ
พิเศษเลยนะ
อันนี้พิเศษกว่า
เพราะว่าเสียบกล้วย